ใช่ใช่
มาแล้ว
เขาเขาเขาถึงพยายามเปย์เด็กที่เก่งอะ
จีได้พี่ได้ข้อมูลว่ากิจกรรมจบแล้วเรายิงต่อไม่หยุดอ่ะ
อ่ากิจกรรมจบแล้วแล้วทีนี้เขายิงผมตกรถก่อนใช่ไหมครับผมตกรถลงมาแล้วผมไม่ได้ยิงเขานะแล้วเขาลงมาเอามาเชมาไล่ซ้ำผมอะ แล้วผมสไลด์หนีใช่ไหมแล้วผมก็วิ่งหนีเขาไม่ได้ยิงต่อแล้วแต่เขาก็จะวิ่งไล่มาซ้ำผมครับเขาตีพลาดไปอีกรอบนึงผมเลยยิงเขา
อ้าว ผมนั่งกินข้าวแป๊บนึงนะครับคุณดู
เขาเขาส่งมาเงี้ยว่ามึงไม่ได้ตี
หน่วยหน่วยถามอะไรหาย
คุณดูคุยกันรอนะคุณดูฟังรอนะกินข้าว
ตอนที่ผม
ไม่ไหวแล้ว
ตอนตกรถอะมันยังไม่จบนะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
มันอันนั้นมันแค่ตอนตกรถหรือเปล่าครับผมตอนที่ว่าผมปั๊มยาแล้วผมวิ่งหนีคุณแล้วนะ
เอ่อเอาง่ายๆพอมันจบแล้วน้องผมไปไล่อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมผม
แล้วคน แล้วคนก็เลยยิงสวนเลยก็ไม่สนอ่ะก็ยิงสวนไปซะ
คือผมวิ่งหนีเขาแล้วนะผมวิ่งหนีเขาแบบ ทั้งสไลด์ทั้งหนีแล้วอะแต่เขาแล้วเขาแบบ
ไม่จบ
เขาบูทเขาบูทมารอบนึงแล้วทีนี้ผมหลบทันผมสไลด์หลบทันมันเป็นเนินอ่ะมันเป็นเนินเขาใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผมเลยคิดว่าอ้าวต้องเรียนให้จบหรออะไรเงี้ยผมก็เลยยิงกับเขาเลย
อ๋อยิงกันเลยคือ
ใช่ครับ
จบแล้ว
แล้วทีนี้เขาก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยกิจกรรมจบแล้วนะอ่ะผมก็บอกว่าโอเคครับผมก็หยุดแล้วก็ขอโทษเขาแล้วเขาก็บอกว่า ขอกล่องซ่อมนาโนผมบอกผมไม่มีแล้วเขาก็เรียกผมไปเลย แล้วก็ไปคุยกันที่เลเวลล่างครับ แล้วก็ในรูปที่เขาส่งมาให้ผมอ่ะนาโนเขาเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ไปเที่ยวกับบอสเหรอครับเฮียโอ้ บอสชวนช้าครับคุณดูถ้าชวนล่วงหน้าผมเคลียร์งานไปด้วยได้อยู่
คือผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนอ่ะ
คือคือ ก็คือเอาเอาง่ายๆนะคือถ้าสมมติผมไปเลื้อนใส่คุณถ้าคุณไม่คุณก็สามารถสวนได้เลยถูกถูกใช่ไหม
ไปเลื้อนเหรอครับ
ไม่สมมติถ้าสมมติว่าผมแบบไปหาเรื่องคุณอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงยังไงครับ
ก็สมมติว่าก็สมมติว่าผมไปหาเรื่องคุณอย่างนี้ถ้าสมมติว่าคุณ ไม่พร้อมคุณก็ต้องอันนี้หรือเปล่าไม่สวนหรือเปล่า
ไม่มันมันไม่ได้พูดมันไม่ใช่เป็น story ที่แบบอยู่เฉยๆแล้วก็คุณมามาจะมาซื้อเรื่องผมนะแต่มันเป็น story ที่จบจากกิจกรรมครับ
พี่พี่ก๊อฟเห็นรูปยังครับ
ศูนย์สี่ตัวครับ ฝั่งเรา
สวัสดีครับ
ฝั่งเราหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณดูสวัสดีครับโทรศัพท์โดนน้ำเลย
หมายถึงแย้งเป็นรูปเหรอครับ
ใช่ครับ
เรากลับมารันรอบอสกลับมาครับรัน
ถ้าเราบอกว่าเขาไล่ฟันตั้งแต่แรกอะ แต่ ต้องคุยหน่อยต้องคุยหน่อยครับเบอร์พี่ว่าเรื่องเล็กไหม
มัน
ถ้าแบบถ้าอิงเอาอิงจากคำพูดเขาก่อนนะถ้าเขาเขาเด็กมือไล่ฟันก่อนแล้วเขาหนีไม่หยุดแต่ถามอิงส่วนผิดมันก็ผิดแหละ แต่มันก็แต่ก็ มันก็เข้าใจเขาหน่อยนึงนะใช่ป่ะ
เอาก็เขาบอกเห็นน้องผมบอกว่าเขาบอกว่าถ้าจะเล่นก็เล่นได้นี่ใช่ไหมเขาพูดนี่
ผมบอกว่าถ้าจะเล่นก็ให้มาที่สภาครับผมไม่ได้บอกว่าจะเล่นก็เล่นได้นะเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าแก๊งผมยังไงก็ยังไม่พร้อมตอนนี้ครับ
แต่ก็คือคุยหน้างานไม่เอาตรงนั้นตรงนั้นไม่จบต้องมาคุยสภาถึงจะจบถูกไหมครับ จะรู้ใช่ไหมว่าการคุยสภาคือมันต้องเล่นอ่ะ
อ่าคนที่คนที่ไม่ได้จบไม่ใช่เป็นฝั่งผมที่เลือกได้นะครับ คือผมก็บอกไปแล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตามไทม์ไลน์แต่ว่าทางทางน้องของคุณเรียกมาสามล้าน ผมบอกผมไม่มีให้ แล้วเขาขอกล่องซ่อมนาโน ผมบอกผมให้ไม่ได้เพราะมันเป็นมันเป็นกิจกรรมครับ อีกอย่างผมไม่ได้เป็นคนเริ่มอ่ะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบเล่นเล่นเล่นกับเขาหรือว่าแบบยิงซ้ำเขาเลย
อืม
คือเขายิงผมตกรถใช่ไหมแล้วผมก็ปั๊มยาอ่ะเขาก็จะมาซ้ำผม ผมก็บูทเอ้ยผมก็สไลด์ออกมา แล้วผมก็ไม่ได้หันไปยิงเลยนะ ผมก็จะวิ่งหนีไปเอารถผม
สวัสดีครับคุณดู
เขาก็วิ่งวิ่งบูทมาอีกรอบนึงออกท่าบูทมาเชครับ
ยังไงก็ไม่ไหวครับ
อ่าแล้วทีนี้ผมหลบได้ ผมก็เลยยิงสวนเขาผมเลยตอนในตอนนั้นอ่ะผมคิดว่าเออคง หรือว่ามันต้องเล่นให้จบวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้เขาก็พูดขึ้นมาว่าเอ้ยกิจกรรมจบแล้วนะ ผมก็พูดว่าอ๋อโอเคครับ แค่นั้นแล้วเขาก็บอกเอ้ยแล้วแล้วทำไมต้องยิง ผมเอ้ยผมขอโทษด้วย พอดี คือพี่ชายอะบูทผมมา แบบเหมือนว่าต้องเล่นเล่นให้จบอะไรอย่างนี้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบ
พี่กอบว่าไงพี่
ถ้าผิดไม่ผิดอยู่แล้วครับ อันนี้พูดตรงแต่พี่แต่พี่มันเรื่องเล็กอ่ะมันมันนิดเดียวเองอ่ะ
ไงดีครับพี่จี
เรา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 ต้องเที่ยวเราก่อนครับว่ามันเคยเกิดเคสอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วครับ ก็จบกิจกรรมเสร็จเล่นต่อ คุยกันดูครับ พี่ว่ามันเรื่องเล็กเอง มันนิดหน่อยอ่ะ มันก็แค่เข้าใจกันผิด ฝั่งหนึงก็ไล่ฝั่งหนึงก็เออหนูก็ต้องเล่นพี่ว่ามันเรื่องนิดหน่อยในกิจกรรม
พี่ก๊อฟน่ะน่าจะ save ทเวนตี้จีครับ เพราะว่าสุดท้ายเล่นไปอ่ะพี่ก๊อฟรู้อยู่แล้วยังไงก็ไม่ไหวกับที่เป็นเอกหรอกคิดออกไหมครับเนี่ยก๊อฟก็เลยแบบอาจจะ save save ทเวนตี้จีหน่อยอะไรเงี้ยเลยไม่ให้เล่น ผมดูก็รู้แล้วเนี่ย แต่ถ้ามาแหลมมากวนตีนจริงผมว่ายังไงก็ได้เล่นอ่ะแต่อันนี้
เอาไงเดียขำๆไปตรงมาล่ะ
เออนี่ไง <laughs>
ถามพี่จีแล้วครับ
ผมได้ครับ ถ้าคำๆเล่นไฟตรงแล้วเอาเป็นแบบหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับ ผมกับเขาอะ
อ้าว
ครับเป็นเป็นแก๊งนะ
ไม่ก็ ก็ถ้าเกิดแบบมันเป็นเรื่องของผมกับเขาอะ
ได้อยู่ครับ
หนึ่งหนึ่งได้ไหมครับผมเดิมพันสิบ M นะครับ
เฮ้ย
ทำไมผมต้องหนึ่งหนึ่งด้วยครับ
เฮ้ยมันแจ๋วจังอะแจ๋วโดนส้นตีนนะบอกก่อนนะทเวนตี้จี
ไม่ใช่ถ้าถ้าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของผมกับเขา มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบทำให้ที่เป็น X เสื่อมเสียหรือว่าแบบผมไปลบหลู่ที่เป็น X อะแต่มันเป็นเรื่องของผมผมกับเขาอะ
โดนส้นตีนนะบอกก่อนนะ
เอาเป็นแบบผมหนึ่งหนึ่งกับเขาเดิมพันสิบ
แบบเนี้ย
M ครับ
เขากินได้นิดเดียว
มันมันน่าจะจบง่ายกว่าห้า win ไปเลยครับสามในสามในห้า
แต่ฉี่ใช่ไหม
ได้
ไม่เป็นไร
ร้อยห้าสิบคน
เข้าห้องน้
เขาเอาแข่งทีเดียว
หรือว่าจะไฟตรงก็ได้ครับถ้าไม่เอาหนึ่งหนึ่ง
มันเล่นอุ้มได้ไหม
เล่นได้อยู่แล้วนี่
แต่มันเรื่องเล่นได้เด็แต่พี่บอกมันเรื่องเล็กไง
คือเราผิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเขา
งงชิบหายเลยเออขออย่างเดียวเลย
ขออย่างเดียวเลยงงเหมือนกัน
เอาเอาสามเอ็มก็ได้
ไม่ถึงไงครับ สาม เอ็ม จ่ายจบเนี่ยเหรอครับ
สามเอ็มว่าจบไหม
ดูดีนะเทวีจีคุยก่อนไหมครับพี่ห้านาที
ไม่เป็นไรครับ สาม เอ็ม จ่ายจบเลยก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับเลขครับ
พี่บูวี่บอกเลย
แปดสองศูนย์ครับ
แปดสองศูนย์นะครับ
ใช่ครับใช่
ไปดีกว่าพี่บอลน่าจะจบแล้วล่ะ
โดเนททางไหนครับ ปักหมุดเลยครับคุณดู
สองครับ
เรียบร้อยครับไม่เอากลับไปซื้อนะครับ
ขอดับหน่อยพี่จะไปแบน
ไม่ อันนี้ผมถามเฉยๆนะ
แก่
ครับผมครับ
อยากเดิมพันเปล่าเล่นวอร์โซน
สรุปอะไรยังไงวะผมเข้าห้องน้ำแบบ
อ่าถ้าเกิดมันไม่มีแผลแล้วผมไม่ไม่พร้อมเล่นครับ
อ๋อโอเค
งั้นต้องขอโทษด้วยครับ ถ้าเกิดผมทำให้ไม่พอใจ
ครับนึกว่าเก่ง
เอาไปไหนครับพี่เปา
คิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไป
ำแบรนด์ใคร
โอเคครับโอเคครับพี่
ก็ได้ไหมไม่รู้